เฮ้ยอย่ามาเป็นนั้นเลย จับปลาอุ้ยเหรอ
โอ้ย โอ้ยตามมาด้วย โอ้ โอ้ย
โอ้โห
ไม่ใช่ห้าไม่ใช่ห้าแล้วเนี่ย ไซส์7
นิ่งจับเบอร์หน้าเดี๋ยว เก็บ
ตัวเมื่อกี้ชัดเลยพี่
ไม่ตาบอดว่ะ
โอ้น้าต้นครับน้าต้น มันหิวนมมันพาลงขนมมาแล้ว
เอาถ่ายรูปมา
ยกถ่ายรูปอ่ะ
ปลาเล็กก็ตกเงิน เดี๋ยวกดเชือกกันเดี๋ยวปอน
น้ำเช้าครับน้ำเช้า
อุ้มเลยเนาะเดี๋ยวกดก่อนเดี๋ยวให้เขียว คอเลย เจ็บป่ะ ไม่เท่าไร
ตัวที่เราเห็นเมื่อกี้เลยนะ
เจ็บมือไม่เหมือนมันเจ็บน้อยกว่าหักนั่น เคยออกหักแล้วนะ
ทำไมมันไม่ค่อยวิ่งเลยพี่ตัวนี้